กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ ท่านใดมองหารถกระบะไปใช้นะคะ มาเลยค่ะทุกท่านผ่อนได้ค่ะ สดได้ผ่อนได้สบายๆ ได้ทุกเงื่อนไขนะคะ D-Max สามจุดศูนย์ VGS Hi-Lander ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ราคาเงินสดก่อนนะคะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ค่ะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีประกันภัย ออกรถ ห้าพัน บาท จบเลยค่ะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทนะคะ ระยะเวลา ห้า ปีค่ะ ค่างวดอาจปรับขึ้นได้นะคะ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ท่านเลือกนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ เลขไมล์แท้ค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร รถสวยเดิมโรงงาน น็อตไม่ขยับทั้งคัน เครื่องก็เดิมโรงงานค่ะ เครื่องดีด้วยนะคะ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ VGS นะคะ เครื่องเดิมโรงงานกาวเดิมไม่เคยแต่งค่ะ รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ ขับง่าย ขับดีมาก กว้างมากค่ะ ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนนะคะ ภายในสวยเบาะหนังเดิม หน้าจอเดิมจากโรงงานเลยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ ภาษีพรบหกเก้า รถอยู่บางปู สมุทรปราการนะคะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สดผ่อนได้หมด สนใจโทรคุยสอบถามเงื่อนไขและรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อทักหาผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพราะแอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ